บุญ บุญได้แบบกล้องหน่อย ค่ะ อ่า น้องชักกะเยอร์ต่อนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราตามมาเชียร์น้องทำบุญกันนะ อ่า นั่ง นักกีฬานะคะ นี่ เข้าประเข้าประจำที่ก่อน เดี๋ยวเราจะเดินไปดูพี่นำสุขนะคะ
รองอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีนะคะ
น้องดำบุญเตรียมตัวเดี๋ยวชักกะเยอร์ค่ะทุกคนอันนี้สีเหลืองนะอ่า
และที่สำคัญกว่านั้นค่ะวันนี้ท่านอัยการของเราก็ได้ให้เกียรตินะคะมา
เดี๋ยวเราไปดูพี่สมสุขอยู่สีแดงค่ะ เป็นนักกีฬานะแต่ไม่รู้วิ่งอะไรเหมือนกัน
ท่านผู้พิพากษาของเราท่านก็ได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีเปิดของเราในครั้งนี้ด้วยนายอัธสิทธิ์อุตสาหกิจผู้พิพากษาหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดทุ่งสงนะคะวันนี้
เดี๋ยวแอบมาส่องพี่นำสุขแป๊บหนึ่ง ไม่ใช่อยู่นี้ โอ้นักกีฬาเขาไว้ตรงนู้นหรือเปล่า ตรงนี้ก็กล่องเชียร์นี่ไหม
ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงสุดของโรงเรียนรัตนศึกษาของเราทุ่งสงนะคะโอกาสนี้ขอ
นะคะสีแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาหาพี่นำสุขนะทุกคน พี่นำสุขอยู่สีแดงนะ เดี๋ยวหาพี่นำสุขก่อน นี่ไงเจอแล้วพี่นำสุข นำสุขบ๊ายบายหน่อย เจอแล้วนะคะ ทุกคน นี่พี่นำสุขเป็นนักกีฬานะคะ อ่า เดี๋ยวได้เดินลงสนามด้วยใช่ไหมลูก โอเค เดี๋ยวแม่ไปรอนะ
ได้แก่คุณแม่จุฑารัตน์บุญเอื้อนะคะเป็นคุณแม่ของเด็กหญิง อานิสาวงศ์นะคะคุณแม่นพมาศตุ้งจันทร์ธรรมนะคะเป็น
สองนะครับที่จะนำคณะสีม่วงเข้าสู่สนามนะครับ ตามมาด้วยหนุ่มหล่อนะครับที่แต่งกายด้วยชุดที่หล่อเป็นอย่างมากเลยนะครับตามมาด้วยสาวสวยในชุดสีม่วงที่หลากลายด้วยสีม่วงนะครับลวดลายที่สวยงามมากครับคุณครูสุรัตนาครับ
ใช่ค่ะถือว่าเขาบอกว่าสีม่วงเป็นสีของความหวานแหววนะคะเป็นสีที่
ครับพลังที่เต็มความสามารถนะครับในวันนี้ซึ่งนะครับลำดับต่อไปที่กำลังเข้าสู่สนามก็คือเมเยอร์เซตที่สามของสีม่วงครับ
ซึ่งเรานำด้วยคณากรของเรานะคะโดยเด็กหญิงวรัตยาร่องจันทร์นะคะจะนำขบวนพาเหรดของคณากรนะคะเซตที่หนึ่งของขบวนสีเขียวเข้าสู่บริเวณสนามนะคะขณะนี้กำลังผ่านหน้าท่านประธานเพื่อได้ลงโส
ครับนำโดย
สีเขียวนะทุกคน
พิรดา เป็นแก้วครับ อ่าก็ต่างคนต่างกันว่า สีเขียวน่ารัก
น่ารักที่สุดจ้าไม่ใช่น่ารักเฉยๆน่ารักมากเลย ตอนนี้นะคะที่กำลังเข้าสู่สนามซึ่งเป็นคณากรจากคณะสีเขียวอีกหนึ่งเซตนะคะเป็นเซตเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักของเรา
สีแดง
จะร้องเพลงอย่างเดียวหรือจะน่ารักก็ได้
สีแดงสวยงามค่ะ
นะคะ
นักกีฬามาแล้วนะคะ พี่น้ำสุขเดินอยู่ในขบวนนี้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาหาพี่น้ำสุขกัน นู่นทุกคน เจอแล้วเจอแล้ว น้ำสุข <laughs> อยู่ขอบนู้น
เดี๋ยวเรามาดูน้องน้ำบุญนะคะ ตอนนี้คุณครูเรียกไปตั้งแถวเพื่อที่จะทำการแข่งขันแล้วนะคะ
เราก็ต้องให้ความปลอดภัยด้วย
น้องน้ำบุญจะมีวิ่งแล้วก็มีชักกะเยอร์ค่ะทุกคน
นะครับถึงแม้ว่าโรงพยาบาลชลบุรีทุ่งสงแต่เราเองก็ไม่อยากจะใช้บริการสักเท่าไหร่มันเป็นสิ่งที่เรา
ครับวิ่งผลัดผสมสี่คูณยี่สิบเมตร อนุบาลสามหญิงครับ
น้องน้ำบุญนะคะ
ลู่วิ่งที่หนึ่งสีแดง ลู่วิ่งที่สองสีเหลืองลู่วิ่งที่สามสีเขียว และลู่วิ่งที่สี่สีม่วงครับ วิ่งผลัดผสมสี่คูณยี่สิบเมตร อนุบาลสามหญิงครับ ปล่อยตัวมาแล้วในไม้ที่หนึ่งส่งไปไม้ที่สองไม้ที่สองส่งให้ไม้ที่สามเร็วเลยอย่ายอมแพ้ไม้ที่สามส่งไม้ที่สี่
<laughs> น้องน้ำบุญลื่นนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูน้องน้ำบุญกันอีกสักรอบนะคะ นี่วิ่งมาเลยทุกคน น้องก็บอกว่างงแล้วก็ตกใจนะคะ อายด้วยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันชักเกยอร์กันต่อนะ
บน
วิ่ง
คะ
สู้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 
ผสมเข้ารางวัลในรายการวิ่งผลัดผสมสี่คูณยี่สิบเมตร
น้องชักกะเยอะนะคะทุกคน
อนุบาลสามชายนะครับ แล้วก็ ในลำดับที่สามคือสีเหลือง
เริ่มดึงบนดึงเลยบนดึงบนดึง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  ดึงเลยดึงดึงบนดึงดึง ดึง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 เลยดึงดึงดึงโอเคบนดึงเลยดึงดึงดึง บนดึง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 เลยลูกดึงดึงบนดึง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 บน ดึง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 
แม่เริ่มเจ็บคอแล้วทุกคนตอนนี้นะคะ อ่า น้องน้ำบุญชนะไปในรอบแรกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนฝั่งค่ะ
เขียวกับสีเขียวกับแดงครับลูกเตรียมนักกีฬาชักเกยอร์ปหนึ่งปสองมาที่กลางสนามได้เลยครับ นำมาเลยครับนักกีฬา
เอาเลยดึงดึงบน จับเลยจับบนบนบนดึง
สองยกที่สองดูซิว่าสีเหลืองจะยอมแพ้ไหมสีม่วงจะชนะไหมจะต่อลมหายใจได้อีกยกไหมนะครับจะแพ้ไม่แพ้ต้องอย่ายอม
บนดึงบนดึงดึงดึง ดึง ดึง ดึงดึงไปดึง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 ลูกดึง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 เลยดึงว้าวดึงเร็ว เร็วดึงเลยลูกลูกดึงดึงเออเร็วเร็วดึงดึงเลยยัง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 ไม่ได้ดิยังดึงมาเลยดึงดึงแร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 งเลยแรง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 บน กองเชียร์นะกองเชียร์โอ้โห
กองเชียร์มันมากนะทุกคน ผลการแข่งขันชักเกยอร์นะทุกคนเหรียญทองตกเป็นของสีเหลืองนะคะนี่ดีใจกับน้องนำบุญด้วยค่ะ เดี๋ยวไปรับเหรียญกัน
หนึ่งครั้งนะคะในการมอบเหรียญรางวัลให้กับเด็กๆนะคะ
นะนี่นะคะ ได้เหรียญทองนะทุกคนชักกะเยอะนะคะ นี่คุณครูแจกให้แล้วนะ น้องน้ำบุญน้ำบุญ น้ำบุญนะไว้คุณครูด้วยค่ะค่ะเอาน้องไปขึ้นไปขึ้นน้ำบุญหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยเออ นี่
เอาโอกาสต่อไปนะคะขอ
ให้น้องได้ขึ้นนะคะ เก็บภาพความประทับใจนะคะว่านี่ได้ที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเรามาดูพี่นำสุขวิ่งกันนะคะ เป็นวิ่งผลัดนะทุกคนพี่นำสุขอยู่สีแดงนะคะ พี่นำสุขได้ที่สุดท้ายนะคะ ทุกคนถามน้องบอกว่าน้องงงๆนะคะ แล้วก็หันดูเพื่อนค่ะ เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนรัตนศึกษา ไม่ได้ได้เห็นถึงความตั้งใจของน้องๆทุกคนนะคะ รวมถึงผู้ปกครองทุกๆท่าน ไม่ว่าจะในส่วนของขบวนพาเหรดรวมถึงการแข่งขันกีฬานะคะ น้องๆเต็มที่กันมากๆเลย อยากให้น้องๆรู้จักแพ้ชนะแล้วก็ให้อภัยค่ะ แล้วเจอกันใหม่การแข่งขันกีฬาสีในปีหน้าค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีนะคะ